สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว หุ่นนะครับ ที่เป็นห้าตัวนะครับ นี่ ให้ดูด้านหลัง ให้ดูด้านหน้า นี่ก็จะข้างในครับ นี่ก็คือข้างใน ก็คือมันก็ไม่ได้ไม่เอี่ยมนะครับ แต่ก็ไม่ได้มันก็ได้มานานแหละ พอสมควรเนี่ย ซึ่งจะมีตัวหนึ่งหักนั่นก็คือตัวนี้ครับ ให้ดูชัดๆเจนๆได้เลย นี่ นี่มันหักตรงนี้ นี่ เนี่ย ก็ข้างหนึ่งมันฟิตแต่ ตรงปุ่มตรงนั้นปกติมันจะมีปุ่มอีกข้างหนึ่งด้วยแต่มันจะไม่มีปุ่ม ไง นี่ เริ่มจากตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้แขนตรงนี้มันจะหลวมหน่อยนะแต่ไม่เป็นไร ขั้นแรกนะครับ แล้วก็จะ บิด ชึบเออหลุดเลยบิดปุ๊บหลุดปั๊บ ชึบทะแดน ชึบทะแดน ไว้อย่างนี้นะครับนี่ ทึบ ชึบ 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 พยายามจะเอาอันนี้ขึ้นนะครับนี่ แล้วสไปโนไลจะไม่มี หนามตรงนี้นั่นเอง นี่ก็จะเป็นหนามนะครับนี่ ติด ทาม
ร้อยหกสิบห้าโลนี่ลง
ทาม นี่สไปโน ข้างหน้าปากอ้าไม่ได้นะครับปากอ้าไม่ได้แต่งงยี่ได้ บางคนจะเอาสไปโนแบบนี้ บางคนจะเอาแค่นี้ หรือบางคนจะเอาแค่นี้ บางคนเอาแบบนี้เลย นี่ข้างหลังไม่มีเลยนะครับนี่เป็นข้างหลังนะครับ ข้างๆข้างหน้าไม่มีเลยครับหมุนแขนได้หมุนแขนได้ นี่ชึบ นี่ มาดูตัวต่อไป ตัวนี้นั่นเอง มาดูกันว่าจะแปลงร่างเป็นอะไร นี่ เราจะมีปีกแถมด้วย มีอีกอันหนึ่ง หาง นี่ก็จะเป็นปีก บนได้สามร้อยหกสิบองศาจ้ะโอ้ยดูแต่ครับ ดูเดียว ดูเดียว ใน ชืบ แล้วก็จะเอานี้นะครับมาติด จึ๊บ นี่ อันนี้มาติด จึ๊บ นี่ อันนี้มาติดครับผมอันนี้มาติดครับผมพอดุยจะหลุด แล้วมันก็จะ หกหล่นครับเอ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่หกหล่น เพราะว่าดุยมันก็จะหลุด เฮ้ยให้เหมือนกันสองข้างขั้นแรกนะครับเราจะบิด ไว้แบบนี้นะครับนี่บางคนบิดบางคนไม่บิด เหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ แต่ว่า เนื่องจากที่ได้มันนานพอสมควรเนี่ยจึงมีส่วนหัก ต้องเออต้องเอาเทปกาวมาแปะ ไว้ ติด จะมีส่วนหักตรงนี้ด้วยถึงติดง่ายขึ้นไง ตุ๊บ เสร็จเรียบร้อยนกยักษ์ต่อมา จะเป็นตัวที่สามนะครับนี่ นี่คือตัวที่สามนะครับ นี่ แล้วมาแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์กันขั้นตอนแรกนะครับใครจะถอดใครจะไม่ถอดก็ได้แต่ตาม instruction จะไม่ถอดมือแต่ถ้าตาม เอาแบบ ถ้าตามใจอ่ะก็ตามใจถอดหรือไม่ถอดบางคนถอดบางคนไม่ถอด แต่ว่าแสดงว่ามันง่ายกว่าถ้าจะถอด หนึ่ง ชึบ ชึบชึบนี่ นี่ ดึงอาวุธออก อืม พัก มาดูส่วนนี้กัน นี่ก็โฮบ โฮบให้มันเม็ดเช็ดเลย เนี่ย ทำอย่างนี้นะครับนี่ ทำอย่างนี้นะครับนี่ ให้ได้เป็นแบบนี้นะครับนี่ เราจะเอาขาออกนะครับนี่ทำแบบนี้เช่นกันอีกข้างหนึ่งนะครับ เราจะเอาหางมาติดนะครับพุ่มพุ่มหางมาติดต้องเอาหางมาติดนะครับนี่ ให้ไม่อย่างนี้นะมันก็มาติด เอ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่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  พูดผิดพูดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องไว้อย่างนี้จริงๆ นี่ เสร็จเรียบร้อยครับนี่จะเป็นไทรเซราทอปนะครับ นี่ก็จะเป็นสเตโกซอรัสนะครับนี่ แล้วก็ นี่ขาไม่มีอะไรเยอะ ไม่มีอะไรสักอย่างเดียวเลย ข้างหลังก็ไม่แตกต่างจากตัวอื่นที่ไม่มีอะไรแต่ตัวนี้ข้างหลังมีอะไร ไปดูดินี่ ไม่มันก็เกาะปงกัน ขั้นตอนแรก ชึบนี่เสียวจังเลยเสียวตอนพับกลัวหัก เสียวจังเลยเสียวมากเลยว่าอย่างนี้ แล้วก็จะ ชึบ ก็คือ ก็คือเริ่มจากตรงไหนก็ได้ ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเริ่มจากตาม instruction บางคน บางคนไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ก็ instruction ไว้ใช้ ก็ลองทำ แล้วก็จะ ประกอบ นะครับ ชึบ ข้างหนึ่ง safety ครับ safety ครับ แล้วเราก็จะ ทำอย่างนี้นะครับ เออ แล้วพยายามให้ มันใกล้ที่สุดเท่าที่ทำได้เลย เอาขาเข้ามาครับนี่ใกล้จะเหมือนใกล้จะเหมือนแล้ว โอ้ยอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เออ เออ เออนี่ เราจะเอาอันนี้นะครับ เอา ส่วนนี้นะครับเนี่ยเนี่ย มาติด มาติดชึบเทเดน ชึบ ชึบ ชึบเทเดน นะครับนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ ให้ได้พอได้แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยสำหรับสเตโกนะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับนี่ก็จะเป็นแบบที่สเตตดีไซน์เองนะครับจริงๆตรงนี้ควรประกอบกับตรงนี้เป็นหางนะครับแต่บางคนไม่ประกอบเป็นหางไม่ต้องใช้แต่สเตตชอบแบบนี้มากกว่าจะได้ เอามาติดเป็นอาวุธไง นี่อย่างที่บอกมาตอนแรกนู้นเลย อันนี้มันพอหักอยู่ แสดงว่าก็หักอยู่ ตรงนี้ ขั้นตอนแรกนะครับเริ่มจากขั้นตอนไหนก็ได้นะครับ เริ่มจาก เอาตรงนี้เอาอาวุธถอดอาวุธ ออกถอดได้ ให้มันแน่นตึกเลย ถอดให้เป็นรูปร่างแบบนี้นะครับแล้วก็จะเอาอันนี้นะครับ มาปิด ไทยบิงดับเบิลเซทันนี้นะครับ แล้วเราก็จะติดทอมนี่อย่างที่บอกไปหัก ก็อย่างนี้เนาะ แล้วก็จะเอาหัวไถเล็กมาประกบกันเข้านะครับใน ว่าอย่างนี้แขนเข้าไปในล็อกเป๊ะ แขนต้องเข้าไปในล็อกเป๊ะๆนะ แล้วก็จะบิดเทแดน ไว้อย่างนี้นะครับ นี่ แล้วก็จะเอาอันนี้นะครับมาติดนะครับ นี่ข้างนึงเช่นเดียวกันนะครับ อย่างนี้พยายามจะให้มัน ชึบ นี่เสร็จแล้วครับเทค สำหรับคลิปนี้ก็จบการรีวิวแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอให้ตัวไปก่อนนะครับ